สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูธนศิลป์เช่นเคยในวิชาสังคมศึกษานะครับ ขณะนี้เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ หน้าที่ของพลเมืองดี ในบทที่4นะครับ ประชาธิปไตยในครอบครัวและโรงเรียนนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเนื้อหาจากคลิปวิดีโอแล้วนั้นนะครับ นักเรียนก็จะมีความรู้เกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยในครอบครัวและโรงเรียนเป็นกระบวนการที่ถือเสียงข้างมากในการตัดสินใจ และทำกิจกรรมในครอบครัวและโรงเรียน โดยมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ และร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุและผล ยอมรับเสียงข้างมาก และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะครับ หลังจากที่นักเรียนมีความรู้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทำแบบวัดนะครับ แบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาชั้นป .1 ของเรานะครับ ขอให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 35 นะครับ หน้า 35 บทที่ 4 ประชาธิปไตยในครอบครัวและโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนอ่านคำชี้แจงตามคุณครูก่อนนะครับ โยงเส้นข้อความที่สัมพันธ์ กับคำว่าประชาธิปไตยนะครับ ข้อความไหนสัมพันธ์กับคำว่าประชาธิปไตยให้นักเรียนโยงเส้นให้สวยงามนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นให้สวยงาม ข้อความแรกนะครับ ขยันมีความรับผิดชอบ ขยันมีความรับผิดชอบนะครับ สัมพันธ์กับประชาธิปไตยไหมลูกขยันมีความรับผิดชอบนะครับ ไม่สัมพันธ์นะครับ เราไม่ต้องโยงเส้น ต่อไป ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น สัมพันธ์ไหมครับ ทุกคนมีสิทธิ์นะครับ ที่จะมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีความสัมพันธ์ไหมครับ มีความสัมพันธ์เราก็โยงเส้นนะครับ ให้เรียบร้อย ข้อความต่อไป <coughs> ความคิดเห็นของตนเองถูกต้องเสมอ ความคิดเห็นของตนเองถูกต้องเสมอ มีความสัมพันธ์กับคำว่าประชาธิปไตยไหมครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าประชาธิปไตยต้องฟังเสียงของคนส่วนใหญ่นะครับ ต้องยึดเสียงของคนส่วนมากนะครับ ต่อไป ข้อความทำงานคนเดียว ทำงานคนเดียวสัมพันธ์กับคำว่าประชาธิปไตยไหมครับ ไม่สัมพันธ์นะครับ ต่อไป ยอมรับข้อตกลงของคนส่วนใหญ่ ยอมรับข้อตกลงของคนส่วนใหญ่สัมพันธ์ไหมครับ สัมพันธ์นะครับกับคำว่าประชาธิปไตย และสุดท้าย นะครับสุดท้าย ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นสัมพันธ์กับคำว่าประชาธิปไตยไหมครับ สัมพันธ์นะครับโอเค นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแบบฝึกหัดหน้า35นะครับเปิดหน้าต่อไปหน้า36นะครับ คำชี้แจงเขาบอกว่าอะไรลูกอ่านตามคุณครูนะครับ 1. ดูข้อมูลแล้วตอบคำถาม นะครับ การเลือกหัวหน้าห้องชั้นป .1/3 โรงเรียนอิ่มรัก นะครับมีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องเรียนขึ้นนะครับมีผู้สมัครกี่คนลูกจากภาพ มีผู้สมัคร2คนนะครับมีผู้สมัคร2คนนะ ผู้สมัครหมายเลข1ชื่อว่าอะไรลูกชื่อว่าปลา นะผู้สมัครหมายเลข2ชื่อว่า เจ นะครับเดี๋ยวเราดู ลักษณะนิสัยของปลากับเจว่าเป็นอย่างไรนะครับ ของปลาก่อนนะลูก ปลา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างเสมอ ต่อไป หมายเลข2 เจ นะครับเจ เรียนเก่ง ชอบทำงานคนเดียว ตัดสินใจ รวดเร็วนะครับในการเลือกตั้งหัวหน้าห้อง ชั้นป .1/3 ของโรงเรียนอิ่มรักนี้นะครับก็ใช้วิธีการ ให้เพื่อนๆเขียนชื่อนะครับคนที่ เลือก ให้เป็นหัวหน้าห้องนะครับลงในกล่องนะครับจากนั้นก็ นำ ขึ้นมาอ่านเพื่อนับคะแนนนะครับเดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูนับคะแนนนะ ระหว่างปลากับเจใครจะชนะ นะครับ ปลากับเจใครจะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องเรียนตรงนี้เป็นที่เขียนคะแนนของปลาและกันลูก ปลาหมายเลข1กับเจหมายเลข2นะครับ โอเค นะ บัตรใบแรกนะครับบัตรใบแรกเลือกใครลูกเลือกปลาเราขีดคะแนนให้ปลา เรียนขีดตามคุณครูได้เลยนะครับ เราขีดคะแนนให้ปลา นะครับ1แต้ม นะต่อไป บัตรหมายเลข2ปลา ขีดคะแนนให้ปลา ต่อไป บัตรต่อไป เจ ขีดคะแนนให้เจ ต่อไป ปลา ต่อไป ปลา ต่อไป ปลา ครบ5แล้วเราขีด ทับนะครับต่อไป ปลา ต่อครับ ปลา ต่อครับ เจ ต่อครับ ปลา ต่อครับ เจ ต่อครับ ปลา ต่อครับ ปลา ปลา เจ ใบสุดท้ายนะครับ ปลา รวมคะแนนลูกนะครับเดี๋ยวเรารวมคะแนนกันว่าปลาได้กี่คะแนนนะครับ ปลาได้12คะแนนส่วนเจได้4คะแนนนะครับ สรุปใครได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องลูก ใครครับ ปลาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องนะครับเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ในห้องนะครับหรือเสียงข้างมากในห้องเนี่ยเลือกปลา นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะครับกันในหน้าที่37นะครับลูก ตอบคำถามหน้า37นะครับข้อ1ใครได้เป็นหัวหน้าชั้นป .1/3 สังเกตจากอะไรครับ ใครได้รับ เลือกตั้งเป็นหัวหน้าห้องชั้นป .1/3 สังเกตจากอะไรลูก ใครครับใครได้คะแนนมากกว่ากัน ปลา นะครับปลาได้รับ เลือกเป็นหัวหน้าห้องเรียนเพราะมีคนเลือกปลา มากกว่า นะครับ ตอบปลา เพราะมีคนเลือกปลามากกว่าเจ ต่อไปข้อที่2นะครับ หากนักเรียนมีสิทธิเลือกหัวหน้าห้อง ชั้นป .1/3 นักเรียนจะเลือกใครเพราะอะไร นะครับ ข้อ2หากนักเรียนมีสิทธิเลือกหัวหน้าห้องชั้นป .1/3 นักเรียนจะเลือกใครเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเลือกเอง ทำเองนะครับในข้อที่2นี้ ให้นักเรียนทำเองนะข้อ2ทำเองนักเรียนก็เลือกเลยจากหน้า36นะครับระหว่าง ปลา นะครับระหว่างปลา กับเจ นักเรียนเลือกเพราะอะไรนะครับนักเรียนก็เลือกจาก นิสัยละกันนะครับอุปนิสัยนะครับ ปลาเนี่ยชอบช่วยเหลือผู้อื่นรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างเสมอ ส่วนเจเรียนเก่งชอบทำงานคนเดียวตัดสินใจรวดเร็วนะครับนักเรียนเลือกใครแล้วก็ ยก เหตุผลด้วยนะครับเลือกปลาเพราะอะไร เลือกเจเพราะอะไร นะครับโอเคต่อไปข้อที่3ข้อที่3นะครับ หลังจากผลการเลือกหัวหน้าห้องออกมา ผู้ที่ไม่ได้รับเลือกควรทำอย่างไร นะครับเจซึ่งไม่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องเนี่ยควรทำอย่างไรลูก ก็ทำไมเอ่ย นะครับมีน้ำใจนักกีฬานะก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้รับเลือกนะครับ แสดงความยินดี ต่อไปข้อที่4นะครับ คนที่เป็นหัวหน้าห้อง ควรมีลักษณะนิสัยอย่างไรให้บอกมา2ข้อนะครับหัวหน้าห้องเรียนเนี่ยควรมีลักษณะนิสัยอย่างไรครับ1คืออะไรดีลูกมีความเป็นผู้นำใช่ไหม มีความเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ สองเลยคืออะไรลูก รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ต่อไปข้อที่5นะครับ การยอมรับเสียงข้างมากส่งผลดีอย่างไร การยอมรับเสียงข้างมากส่งผลดีอย่างไรลูกนะครับสิ่งที่คนส่วนมากนะครับ เลือก เราก็ควรจะยอมรับ นะครับเพื่ออะไรลูกไม่เกิดความขัดแย้ง นะครับ ไม่เกิดความขัดแย้ง ต่อไปข้อที่6นะครับ หากครูให้นักเรียนชั้นป .1/3 จัดงานปีใหม่ หัวหน้าห้องควรทำอย่างไร หากครูให้นักเรียนชั้นป .1/3 จัดงานปีใหม่ หัวหน้าห้องควรทำอย่างไรครับ ก็ทำไมลูกหัวหน้าห้องก็ต้องวางแผนการจัดงานกับเพื่อนๆในห้อง และแบ่งหน้าที่ให้เพื่อนแต่ละคนทำ นะครับวางแผนก่อนนะครับ วางแผนการจัดงาน กับเพื่อนๆในห้อง และแบ่งหน้าที่ให้เพื่อนแต่ละคนทำ เช่น แบ่งเพื่อนจัดสถานที่นะครับ แบ่งเพื่อนดูแลเรื่องอาหาร แบ่งเพื่อนตกแต่ง นะครับ แบ่งเพื่อนเป็นคน ทำไมลูกจัดเกมหรือกิจกรรมนะครับ แบ่งหน้าที่ ให้เพื่อนแต่ละคนทำ เขียนตัวเล็กๆหน่อยนะครับ ต่อไปข้อที่7นะครับ ข้อที่7จากข้อ6นักเรียนชั้น ในชั้นป .1/3 ควรให้ความร่วมมือกับหัวหน้าห้องอย่างไรครับ จากข้อ6เมื่อกี้นี้ในการจัดงานปีใหม่ นะครับ เมื่อหัวหน้าห้อง นะครับ วางแผนการจัดงานกับเพื่อนๆในห้องแล้ว และแบ่งหน้าที่ให้เพื่อนแต่ละคนทำ นักเรียนชั้นป .1/3 เนี่ยควรให้ความร่วมมือกับหัวหน้าห้องอย่างไรครับ ก็ ช่วยกัน วางแผน เสนอความคิดเห็น และทำหน้าที่ และทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ หากทำงาน ของเพื่อน ของห้องโทษทีนะลูกหากทำงานของห้องแล้วเพื่อนมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หัวหน้าห้องควรทำอย่างไรครับ หากทำงานของห้องแล้วเพื่อนมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หัวหน้าห้องควรทำอย่างไร ทำยังไงดีลูก ให้เพื่อน ทุกคน เลือกนะครับตามความคิดเห็นของตน นะครับ และหัวหน้าห้องทำตามสิ่งที่เพื่อนเลือก มากที่สุดนะครับ ให้เพื่อนทุกคนเลือกโดย ลง คะแนน หรือการโหวตนั่นเอง นะครับ หัวหน้าห้อง ทำตามสิ่งที่เพื่อนเลือกมากที่สุด ต่อไปข้อที่ 9 นะครับ ข้อดีของการมีหัวหน้าห้องคืออะไร ข้อดีของการมีหัวหน้าห้องคืออะไรครับ มีผู้นำในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ใช่ไหมลูก มีผู้นำ ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ และข้อ 10 นะครับ ยกตัวอย่างหน้าที่ของหัวหน้าห้องมา2ข้อ นะครับ ยกตัวอย่าง หน้าที่ของหัวหน้าห้อง มา2ข้อ 1 หัวหน้าห้องทำไมลูก ตัดสินใจเรื่องต่างๆในห้องเรียน โดยฟังจากใครลูก โดยฟังจากเพื่อนส่วนใหญ่ เขียนเยอะหน่อยนะครับวันนี้ใกล้จบแล้วนะ และ 2 หน้าที่ของหัวหน้าห้องนะครับ แบ่งงานให้เพื่อนรับผิดชอบ แบ่งงานต่างๆ จบแล้วนะครับแบบฝึกหัด ในวันนี้นะครับ ในหน้านี้ให้นักเรียนทำเอง1ข้อ นะครับในข้อที่2นะหากนักเรียนมีสิทธิ์เลือกหัวหน้าห้องชั้นป .1/3 นักเรียนจะเลือกใครนะครับเพราะอะไรด้วยระหว่าง ปลากับเจ นะระหว่างปลากับเจนักเรียนจะเลือกใคร โอเคเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปลงอัลบั้มวิชาสังคมศึกษาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ คุณครูไปก่อนนะครับสวัสดีครับ